เงินที่จะจ่ายเงินชดเชยเข้ากองทุนน้ำมัน แท็กทีมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีโน้ตมาถามผมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอำมาตย์ หรือสีแดงสีดงสีแดงอะไรต่างๆไหมอย่างที่ผมเรียนว่าพรบปิโตรเลียมเนี่ยได้มีการแก้ไขมาทั้งสิ้น6ครั้ง ซึ่ง6ครั้งระยะเวลาตั้งแต่ปี 2514 เกิดขึ้นในสมัยถนอมจนมาถึงปี 50 เนี่ย เกี่ยวข้องทั้งเผด็จการทหารเกี่ยวข้องทั้งเผด็จการทุนนิยมแล้วก็เกี่ยวข้องทั้ง กรอบของอำมาตย์ ด้วยกันทั้งสิ้นจะเห็นว่าไม่มีการแก้ไขกฎหมายอะไรทั้งสิ้นแล้วก็มีการปกปิดข้อมูลไม่ให้ประชาชนรับทราบว่าเขาได้มีการตกลงผลประโยชน์เกี่ยวกับธุรกิจปิโตรเลียมอะไรบ้าง สภาพการไม่ต่างกับกรณีที่
พยานละแวก
มีการเปิดบ้านให้นักการเมืองมาปรองดองกันแล้วก็จะเจรจาต่อไปว่าจะทำธุรกิจอะไรกันต่อไปซึ่งทราบข่าวว่าล่าสุดคนที่บินไปบินมาอยู่แถวดูไบก็ส่งคนของเครือว่านมาจัดตั้งเป็นบริษัทพลังงานแล้ว ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นข้าราชการเหล่านี้เนี่ยทำตามนโยบายที่นักการเมืองได้วางกรอบกำหนดว่าเขาจะต้องการอะไรอย่างเช่นครั้งหนึ่งปี 2544 มีการแปรรูปนโยบายของนักการเมืองบอกว่าต้องแปรรูป
กฟผ
ปตท.แปรรูปรัฐวิสาหกิจทุกรัฐวิสาหกิจ
11
แต่สิ่งที่เขาทำได้คือเขาเข้าหน้ามาปี 44 สิ่งที่เขาทำโดยที่เรากำลังหลงไหลอยู่ก็คือแปรรูปปตท.สำเร็จเลยขายหุ้นภายในเวลา1 นาทีเศษๆหมด หลังจากนั้นพอจะเริ่มแปรรูปกฟผ.ประชาชนเพิ่งตั้งตัวได้ว่าถูกหลอกมานานถึงเกิดการคัดค้านอย่างใหญ่หลวงนะแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องในการสูญเสียอำนาจในเวลาต่อมา ก็จะเห็นว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อทิศทางทางการเมืองทั้งในประเทศนี้และ อิทธิพลของการเมืองระดับโลกเลยโดยที่มีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นศูนย์กลางอยู่ในขณะนี้แม้กระทั่งอเมริกากำลัง ขยายกำลังทัพเพิ่มสัดส่วนแต่ก่อนอยู่แอตแลนติก 60% อยู่แปซิฟิก 40% ตอนนี้ขอสลับด้าน 60% มาอยู่แถวย่านทะเลจีนใต้ ซึ่งก็ได้ฉายภาพให้เห็นแล้วว่ามีอะไรในหมู่เกาะสแปรตลีย์อ่าวไทย อินโดนีเซีย คือแหล่ง ของทรัพยากรปิโตรเลียมอย่างมหาศาลถามว่าพวกนี้มันจะเอาเรือใหญ่ๆมาขับมาเล่นมาเปลืองน้ำมันทำไมถ้าไม่ได้มาเป็นการแสดงแสนยานุภาพ ในการปกป้องหรือการช่วงชิงผลประโยชน์ที่ตัวเองจะเข้ามาเกี่ยวข้องผ่านทางบริษัทขุดเจาะสัมปทาน ที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่ประเทศเราเล็กๆเนี่ยนะฮะก็ยังมีกลไกที่ไปรับใช้เขานะฮะที่เห็นนะอย่างกบงเนี่ยฮะก็คือเราซื้อแพงแล้วก็มาขายแพงนะฮะผ่านทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวปลัดเนี่ยนะฮะก็ยังส่งคนไปบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้คือบริหารการจ่ายเงินเข้ากองทุนน้ำมันนะครับอนุกรรมการพิจารณาการชดเชยราคา NGV ก็คือเอาราคาของเงินจากกองทุนน้ำมันไปจ่ายค่า NGV ให้กับบริษัทขาย NGV คือบริษัทอะไร ก็มีบริษัทเดียวครับในเมืองไทย ทุกอย่างเงินที่จะจ่ายเงินชดเชยกองทุนน้ำมันเนี่ยก็คือเอาไปให้กับบริษัทต้นทางในการเป็นผู้ผลิตก๊าซส่งเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ ถามว่าท่านไปอยู่ตรงไหนอีกคณะกรรมการสถาบันบริหารกองทุนพลังงาน เกี่ยวข้องกับกองทุนน้ำมันทั้งหมดนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมีว่านเครือของ ข้าราชการในกระทรวงพลังงานโดยเฉพาะ อันนี้เขาจะมาคู่กัน ใครที่อยู่ดำรงตำแหน่งผอ.สนพ.สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเนี่ยอนาคตจะไปได้ดิบได้ดีมาก
ผมเสริมนิดหนึ่งดีกว่าขอภาพที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ท่านดูสีเหลือง สีเหลืองคือกรรมการหรืออดีตกรรมการของบริษัทพลังงาน ทั้งสิ้นอย่าลืมนะกรรมการแต่ละชุดเนี่ยมีหน้าที่ทำเพื่อประชาชนถูกต้องไหมครับดูแลนโยบายพลังงานเพื่อประเทศชาติแต่กลับมีกรรมการบริษัทพลังงานไปนั่งเต็มพรึบหมดเลย ซึ่งอย่างนี้มันไม่ได้ในต่างประเทศเนี่ยเขาถือว่าขัดเรื่องธรรมาภิบาลมากเลยเพราะว่าผู้ที่ดูแลประชาชนจะไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธุรกิจพลังงานไม่ได้ถูกต้องไหมครับอันนี้หลักการชัดเจนแต่เราพบว่าสีเหลืองเนี่ยเกลื่อนกราดไปในทุกคณะ ไปนึกในทุกคณะซึ่งแล้วผลประโยชน์ของประชาชนใครจะดูแลล่ะครับ อันนี้ต้องคิดดีๆรวมถึงกองทุนน้ำมันเนี่ยท่านดู ว่าสีเหลืองเยอะมากแต่เลยกองทุนน้ำมันจ่ายเงินให้ใครจ่ายเงินให้บริษัทพลังงานอ้าวแสดงว่าคนรับคนจ่ายเป็นคนเดียวกันเลย กรรมการของที่จะจ่ายเงินกับกรรมการของบริษัทที่จะรับเงินคนเดียวกัน อ้าวเหมือนเขียนเช็คมือซ้ายมือขวารับตังค์ มันได้เหรอครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มองก็เห็นง่ายๆเลยเนี่ยทำไมในทุกยุคก็ไม่มีใครจัดการอะไร แสดงว่ากลุ่มนี้เขาเส้นใหญ่กว่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่มีใครจัดการเชิญครับ
ต่อไปนิดนึงนะครับในเวลาที่จำกัดจริงๆนะครับ นี่ก็จะเห็นโครงสร้างทั้งหมดนะฮะว่านับตั้งแต่มีพรบปิโตรเลียมแล้วเนี่ย ทิศทางการกำกับดูแลตัวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามีข้าราชการกับนักการเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมสมประโยชน์กัน เพราะนั้นไม่ว่าพรรคไหนขึ้นมาครองอำนาจได้อำนาจรัฐมาโดยผ่านจากการเลือกตั้งหรือการปฏิวัติรัฐประหารก็ดีเนี่ยก็จะเข้าถึงเรื่องของกิจการปิโตรเลียมโดยตรง แล้วก็จะมาอยู่ในฉากลิเกหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งจะเป็นคน กำหนดทิศทางตามจริงเขาไม่ได้เป็นคนกำหนดแต่ว่าทิศทางของธุรกิจจะเป็นผู้กำหนดทิศทางของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเพิ่งประชุมเรื่องของแผน PDP นะฮะ PDP 2010 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 3 ได้ผลสรุปออกมาว่า โรงไฟฟ้าที่จะมีการใช้เชื้อเพลิงมากที่สุดเนี่ยคือโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ ถึง 25,000 เมกะวัตต์จนถึงปี 2557 25,500 เมกะวัตต์เนี่ยมันมากขนาดไหนมากก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยกำลังผลิตติดตั้งที่เรามีอยู่โรงไฟฟ้าในระบบของเราเนี่ยอยู่ที่ 30,000 ถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณ 31,000 ถึง 35,000 เมกะวัตต์ก็คือ 70% ไปแล้ว เพราะนั้น คนขายก๊าซคนขุดเจาะก๊าซจึงรู้ดีว่าตัวเองจะได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็มาเขียนบทให้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติอนุมัติเห็นชอบให้ออกมาเป็นแผน PDP ก็คือแผนในการรับซื้อก๊าซธรรมชาตินั่นเองง่ายๆนะอันนี้คือตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีคนชงมีคนป้อนมีขุนชงมีขุนป้อนแล้วก็มีผู้อนุมัติทุกอย่างผมไปฟ้องศาลปกครองต่างแพ้ทุกคดี เพราะมันถูกรวบอำนาจอยู่ในกรอบของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่งผ่านราคานี่นะฮะภายใต้เนี่ยอนุกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันซึ่งมีปลัดมีรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องการจ่ายเงินก็จ่ายผ่านทางสถาบันบริหารก็ซึ่งมีปลัดเป็นประธานออกมาก็คนเดียวกันทั้งหมดเลยในเส้นทางแบบนี้คนเขียนว่าจะขายก๊าซคนเขียนว่าจะชงก๊าซราคาเท่าไหร่ถ้าก๊าซราคาแพงไปก็จะเอาเงินจากไหนก็คือจากกองทุนน้ำมันนี่คือสาเหตุว่า พรรคประชาธิปัตย์ก็มาหาเสียงตอนแรก ตอนที่เข้ามารัฐบาลบอกว่าจะยุบกองทุนน้ำมัน ยิ่งลักษณ์ก็หาเสียงบอกว่าจะยุบกองทุนน้ำมันแต่พอได้อำนาจไปแล้วไม่มีใครยุบเลย นี่คือเหตุผลว่าไอ้ตัวนี้แหละคือตัวสายป่านก็เรียกว่าเป็นกองทุนประกันผลกำไรของกิจการพลังงานแห่งชาติของเรา อยู่ในขณะนี้โดยเอาเงินของพวกเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ของพวกเขา เราเป็นคนจ่าย และเราก็เป็นคนถูกหลอกมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ดูเอาเอง เฉพาะตัวอย่างนะพอดีท่านนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดที่เข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งเป็นประธานบอร์ดปิโตรเลียม นะครับแล้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรรมการและก็ประธานที่เกี่ยวข้องกับการตั้งราคาน้ำมันสำเร็จรูปการจ่ายเงินของกองทุนน้ำมันการจ่ายให้ LPG การจ่ายให้ NGV ต่างๆนะฮะท่านนั่งอยู่ในเป็นประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีครั้งหนึ่งลาออกไปชั่วคราวนั่งรถเป็นตำแหน่งกรรมการพอนะเพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองนั่งเกิน3บริษัทหรือเปล่า พอเช็คออกมาว่าไม่เกินก็เลยกลับมาเป็นประธานต่อนะต่อเนื่องมาประธานกรรมการบริษัท IRPC นี่คือโรงกลั่น นี่คือโรงกลั่นน้ำมัน ราคาค่าการตลาดที่คุณกรณ์บอกว่ามันสูงเกินไปเนี่ยท่านจะตรวจสอบยังไงอะ ตรวจสอบลำบากและทำใจยากอะเพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยอย่างน้อยก็ 3.7 ล้านบาทต่อปี แล้วนี่ยังไม่เกษียณนะ อีก 2-3 ปี เป็นมาหลายปีแล้วนะครับปตท.อโรเมติกการกลั่นตอนนี้ถูกควบรวมกิจการไปแล้วเป็นบริษัทใหญ่โตขึ้นมาอีกนะฮะก็คืออะไรนะ
ปตท. Global Chemical
เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โตไวมากแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของมากของผู้เล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพราะการควบรวมระหว่างอโรเมติกกับการกลั่น นะครับ แล้วก็ส่งคนอย่างอะไรนะ อะไรอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไทยออยล์หรือปตท.สผ.เวียนหมดแค่นั่งประชุมเนี่ยทำงานตามประชุมเนี่ยก็เหนื่อยพอแล้ว นะครับเวลาที่เหลือเนี่ยมีการตั้งบอร์ดยิบย่อยอะไรต่างๆมากมายเนี่ย คำถามสำคัญก็คือว่าคนที่ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนี่ยมีผลตอบแทนในเชิงที่อันตรายที่สุดก็คือโบนัสเพราะเป็นผลตอบแทนที่อิงกับผลกำไรของบริษัทเนี่ย มันจะตัดสินใจอะไรที่เป็นธรรมให้กับประชาชนได้บ้าง คำตอบนี้ท่านคงได้รับ ราคานะค่าน้ำมันราคาค่าก๊าซธรรมชาติ LPG NGV เขาไม่เคยเห็นเลยตึกปตท.เนี่ยอยู่ตรงวิภาวดีรังสิตผมไม่แน่ใจว่าผู้บริหารเคยเห็น ไอ้ข้างๆตอนที่มีปั๊ม NGV แท็กซี่ต่อคิวยาวเหยียดแต่ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาไอ้ปั๊มตรงนั้นยังไงให้ไม่ให้ต่อคิวก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะภาพแบบนี้หรือเปล่าที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้คือภาพที่ผมอยากได้เชื่อมโยงเห็นว่ามีคำถามจริงว่าเรื่องนี้อำมาตย์ อะไรนะเสื้อแดงบอกว่าเนี่ยเพราะมีอำมาตย์ถือหุ้นอยู่ในบริษัทหรือ เสื้อ ใครเป็นคนอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นระบบที่มันถูกวางมาเป็นลูกโซ่สายป่านอย่างยาวนานแล้ว
คือผมขอความเห็นให้ความเห็นนี้ว่า มองข้ามสีนะครับ มองข้ามสีไปเลยมองเรื่องประโยชน์ประชาชนเป็นหลักสีไหนได้ประโยชน์ทุกสีคุณจะสีแดงคุณจะสีเหลืองนี่ได้ประโยชน์ทุกสีเพราะฉะนั้นมองข้ามสีมองข้ามการเมืองมองว่าทรัพย์ของแผ่นดินคือทรัพย์ของประชาชนพอแล้ว มองข้ามสีเชื่อผมสไลด์หลายสไลด์ในนี้ ผมได้มาจากกลุ่มเสื้อแดง ซึ่งเขาทำการบ้านต่อซึ่งผมก็ดีใจเขาอุตส่าห์ทำการบ้านต่อผมก็ได้ข้อมูลโอเปกอะไรมาก็จากเขานะ เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่ามองข้ามสีเลยวันนี้มองข้ามช็อตไปเลยว่าทรัพย์ของแผ่นดินคือทรัพย์ของประชาชนทำไงให้ทรัพย์เหล่านี้มาถึงมือประชาชนและลืมตาอ้าปากได้